วันนี้คุณคือว่าที่เศรษฐีคนใหม่ เพราะวันนี้คุณเจอสิ่งที่ดีที่สุดนี่คือ Neo Hair Lotion นี่คือผลิตภัณฑ์ที่ปลูกผมปลูกหนวดปลูกคิ้วจรต่างๆได้อย่างปลูกผักปลูกพืชชนิดอื่นๆเลยทีเดียว การทำการตลาดที่แสนง่ายเพียงแค่คุณเข้าไปดูข้อมูลใน YouTube แล้วแชร์ส่งต่อเท่านั้นก็สามารถทำการตลาดได้อย่างดี เรามาเริ่มต้นกันเลยครับ ไปที่หน้าจอโทรศัพท์ของท่านนะครับ ไปที่แอปพลิเคชัน YouTube ตรงนี้เลยครับ พอเรากดปั๊บนะครับ มันก็จะเปลี่ยนหน้าจอมาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยหน้านี้นะครับ มาถึงหน้านี้ปั๊บจะมีรูปแว่นขยายนะครับ เพื่อเป็นเครื่องมือในการค้นหานะครับแตะที่เครื่องหมาย search นะครับ แล้วก็จะมี cursor มากระปิ๊บกระปิ๊บเราก็พิมพ์หัวข้อที่เราจะค้นหาได้เลยนะครับ แตะหนึ่งครั้งตรงนี้นะครับ เพื่อพิมพ์แล้วก็ค้นหาในสิ่งที่ท่านต้องการนะครับ ส่วนมากผมจะพิมพ์หัวข้อว่า Neo Hair นะครับ หรือว่า Neo Hair Lotion หรือว่ารีวิวการใช้ Neo Hair นะครับ อย่าลืมนะครับ แตะครั้งเดียวนะครับ จะมี cursor กระปี้กระปี้ขึ้น แล้วก็ค่อยพิมพ์หัวข้อที่ท่านต้องการค้นหานะครับ หัวข้อชัดเจนจะทำให้เห็นง่ายขึ้นนะครับ ครับเมื่อเรากดที่แว่นตาซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะ search หาทันทีนะครับ การ search หานะครับ ก็จะปรากฏจอแบบนี้ขึ้นมาพอเกิดปานี้ขึ้นมาเราเลื่อนดูด้วยการปัดขึ้นข้างบนนะครับ ปัดขึ้นข้างบนเพื่อดูข้อมูลข้างล่างครับผม ลืมนะครับ ปัดขึ้นข้างบนเพื่อดูข้อมูลด้านล่างนะครับทำแบบนี้มันจะมีรีวิวปรากฏขึ้นอย่างมากมาย ท่านก็เลือกดูนะครับ ให้ดูทุกอันนะครับ ให้ดูทุกตัวเพื่อการศึกษาและการเรียนรู้เพื่อสะสมความรู้ของท่านนะครับ เปิดดูทุกตัวแล้วท่านจะเข้าใจ Neo Hair มากขึ้นนะครับ ครับพอเราดูแล้วนะครับ ข้อมูลเป็นที่น่าพอใจแล้วเราก็นะครับ แชร์ครับ แชร์จะทำให้เพื่อนรู้นะครับ การแชร์จะทำให้เพื่อนเห็นนะครับ ไอ้เจ้าลูกศรโค้งๆนี่แหละครับ นี่คือเครื่องหมายของการแชร์ล่ะครับ พอเรากดคำว่าแชร์นะครับ มันจะไปที่หน้าต่างแบบนี้นะครับ จะมีปุ่มต่างๆนะครับ ช่องทางต่างๆ ให้เราแชร์ไม่ว่าจะเป็น แชร์ไปทางไลน์แชร์ไปทาง Messenger แชร์ไปทางเฟซ เรามาเข้าเรื่องกันที่การแชร์ไปทางไลน์นะครับ พอแชร์ไปทางไลน์มันจะมาตรงหน้าต่างนี้นะครับ จะมีสามช่องทางให้ท่านเลือกคือเลือกแบบเพื่อนที่แชร์ประจำเลือกเพื่อนธรรมดาหรือเลือกกลุ่มนะครับ เราก็เลือกแชทที่ท่านต้องการได้เลยนะครับ ครับในกรณีที่ท่านจะค้นหาชื่อเฉพาะเอาคนเดียวเลยแม่นๆแบบนี้นะครับ ท่านแตะที่นะครับ ตรงค้นหาข้างบนนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อลงไปท่านจะได้เห็นเพื่อนที่ท่านต้องการแชร์ทันทีนะครับ เมื่อเราได้เพื่อนมาแล้วนะครับ เราจะส่งให้เพื่อนเราก็แตะที่สี่เหลี่ยมด้านขวามือนะครับ แตะปั๊บมันจะเป็นเครื่องหมายบวกแล้วก็แถบสีเขียวขึ้นมานะครับ แสดงว่าเราได้ได้แล้วนะครับ ถ้าไม่เอาแตะอีกทีก็จะหายไปเลยเป็นการยกเลิกนะครับ ครับเมื่อครบสิบคนแล้วนะครับ เราก็กดที่คำว่าแชร์ด้านบนขวานะครับ เราจะแชร์ได้ครั้งละสิบคนนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าครบสิบคนหรือยังให้ดูมุมด้านซ้ายข้างบนนะครับ ครับต่อไปนะครับเป็นการแชร์ไปทาง Messenger นะครับ อันนี้ก็สะดวกนะครับ กดทีได้เยอะมากเลยการแชร์ทาง Messenger นะครับ เป็นการส่งแชร์ที่สะดวกสบายมากครับ เราก็กลับมาที่ YouTube นะครับ ไปดูที่เครื่องหมายแชร์นะครับ เราก็เลือกแชร์นะครับ แล้วก็เลือกที่เครื่องหมาย Messenger คือการแตะครั้งเดียวนะครับ การแชร์ทาง Messenger นะครับ เราสามารถใส่คอมเมนต์หรือว่าคอนเทนต์โฆษณาลงไปได้นะครับ ครับพอพิมพ์คอนเทนต์โฆษณาเสร็จปั๊บนะครับ เราก็จะกดส่งออกนะครับคำว่าส่งก็จะหายไปเหลือแต่คำว่าส่งแล้วนะครับ นั่นหมายถึงว่าเราได้ส่งแล้ว พอเราไม่เอาคนนี้ เราก็แตะอีกทีคำว่าส่งจะปรากฏขึ้นมา นั่นหมายถึงว่าเรายกเลิกไปแล้วครับ การส่งทาง Messenger นะครับ ท่านสามารถกดส่งไปได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกินปริมาณเขาจะเรียกว่าเป็นสแปมคือไม่สามารถจะใช้งานได้อีก เพราะฉะนั้นท่านจะต้องระวังนะครับ ส่งได้ไม่เกิน ยี่สิบถึงสามสิบ ต้องหยุดไว้ก่อนนะครับ ครับพอเราส่งแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะครับ นี่คือที่เราส่งไปแล้วนะครับ ส่งเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเปิดเข้าไปดูด้านในก็จะเจออย่างนี้ครับ มีคอนเทนต์โฆษณา มีรีวิวนะครับ ประกอบกันเรียบร้อยนะครับ เพื่อนได้อ่านเพื่อนก็จะชอบใจ หรือบางคนก็จะยกโป้งอย่างเดียว คนยกโป้งไม่ต้องสนครับ สนใจคนที่บอกเฮ้ยราคาเท่าไหร่ ครับการขายทางมือถือหรือว่าการขายทางออนไลน์ครับ ไม่ต้องสนใจคนที่ไม่สนใจนะครับ สนใจคนที่สนใจเท่านั้น ใครสนใจออกยาอะไรนะครับ ขวดเท่าไหร่ซื้อได้ที่ไหน นั่นคือสัญญาณของการขายนะครับ ท่านจะต้องเตรียมคำตอบไว้ให้เขาเป็นอย่างดีครับ ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานสวออนไลน์ครับ